จริงๆแล้วเนี่ยสมุดข่อยเนี่ยได้ถูกใช้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วสมุดข่อยเนี่ยถ้าเทียบจริงๆก็คือเปรียบเสมือนสมุดโน้ตในอดีตเป็นสมุดที่คนสมัยก่อนใช้ในการบันทึกข้อมูลเรื่องราวความรู้และภูมิปัญญาต่างๆเพื่อไม่ให้สูญหายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนไดอารี่หรือว่าสมุดบันทึก ที่แบบคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นทางการมากเนี่ยเขาก็จะบันทึกชีวิตประจำวันมั่งคนนี้ยืมตังค์คนนี้คนนี้ เกิดเดือนนี้ปีนี้คนนี้ไปหาคนนี้คนนี้ไปซื้อคนนี้แล้วติดหนี้ไว้อะไรเงี้ยก็จะมีบันทึกไว้หมดทุกอย่างครับก็เหมือนกับว่าอยากจะบันทึกอะไรก็เขียนได้อย่างที่2ก็คือเรื่องของการบันทึกความรู้เป็นการบันทึกเรื่องของโหราศาสตร์ตำรายารักษาโรคการปลูกบ้านปลูกเรือนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นตำราที่เป็นของช่างอีกตำราช่างเขียน ตำราช่างทองคือตำรายันต์คาถานอกจากเหล่านี้ก็ยังมีเรื่องของวรรณกรรมเรื่องของการดูดาวดูฤกษ์เพื่อที่จะออกสงครามออกศึกสงครามอย่างเงี้ยครับก็จะถูกบันทึกไว้ในสมุดข่อยเหมือนกัน